พี่นั่งอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนเล่นไม่ได้ไง
นั่นไง
พี่อยู่กับพี่มันเหงามันไม่สนุกขนาดนั้นเลยเหรอ
งอนกันไปใหญ่แล้ว คุณลุงแก่ขี้บ่นแล้วอ่ะเดี๋ยว
ใครแก่พี่ไม่ได้แก่อาย
เดี๋ยวเดี๋ยว เที่ยวให้สนุก บ๊ายบาย อะไรคะคุณพี่ หนูก็แค่บอกน้องว่าน้องน่าจะมาเที่ยวกับเราด้วย งอนเหรอ
ไม่งอน
งอนเหรอดีกัน
เปล่า
ดีกัน อ่ะเดี๋ยวหนูซื้อขนมมาให้กิน
เห็นพี่เห็นแก่กินเหรอฮะ
แล้วจะกินไหม
กิน
ก็แค่เนี้ย
แต่ไม่หายโกรธ
ทำไม
ต้องกินให้หมดก่อน
อ่ะฟังเพลงเพราะๆนนไหลนะ
นี่พี่มีคำถามรู้ไหมว่าเพลงนี้ที่ไข่มุกร้องเนี่ยต้นฉบับเป็นผู้ชายร้องรู้ไหมว่าเขาชื่ออะไร
ใครครับเขาว่าจะเป็นพี่ก้องสหรัฐ
เกือบถูก แล้วรู้ไหมว่าเพลงของเขาเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากอะไร
ใส่ว่าสิบอทีมกันเพื่อนเพื่อนต้องทีมกันนะแน่
ใช่ ไม่ใช่เพื่อนไม่ได้ทิมกันค่ะ คือเขาได้แรงบันดาลใจมาจากชีวิตเขาเองจริงๆที่เขาถูกผู้หญิงหักอก
แล้วนางก็แต่งเพลงปล่อยเพลงออกมาได้ห้าสิบล้านวิว
ถูก
คุณพระคุณเจ้าหนูอยากอกหักบ้างหนูจะได้มีแบบ inspiration ในการเขียนหนังสือแบบให้อยากเขียนให้ได้ห้าสิบล้านเล่มบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะอกหักมันต้องมีแฟนก่อนไง
พี่ไม่เคยเหรอ อกหักทั้งนั้นที่ยังไม่ได้เป็นอะไรกันน่ะคือแบบแอบชอบเขาข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อกหักอะเพราะว่าเขาไม่ชอบเรา
อืม เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าพี่ชอบเขา